ตรงส่วนของสายนะครับ ผมก็จะใช้เทป กันความร้อนพันให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไม่ใช้เทปพันสายไฟเนาะเราจะใช้เป็นเทปพันความร้อนนะครับ เพื่อความเรียบร้อยความสวยงามนะครับ ส่วนตรงปลั๊กตรงนี้ผมก็จะใช้เทป กันความร้อนพันไว้เพื่อว่าจะได้ไม่สายมันจะได้ไปไม่ขยับไปขยับมานะครับ ก็การเก็บงานของทางร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร ชอบ นะครับ อยากใช้บริการก็การเก็บงานก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เก็บให้แบบนี้นะครับ แล้วแต่สไตล์ใครแล้วแต่สไตล์มันนะครับ ใครอยากเก็บยังไงก็เอาที่ตัวเองสะดวกนะครับ แต่ว่าถ้ามาติดกับทางร้านเราก็จะเก็บให้ประมาณนี้พี่เทปกันความร้อน แล้วก็จะเก็บให้ประมาณนี้นะครับ ก็ผม คืออยากทำให้ดีทุกคันนะครับนะฉะนั้นถ้ามาใช้บริการรับรองว่า ผมดูแลลูกค้าให้แฮปปี้ทุกคน นะครับ ถึงร้านเราจะเล็กแต่ คุณภาพเราไม่เล็กนะครับ การันตีด้วย FC ลูกค้าที่กลับมาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะครับบ่แม่นกลับมาเปลี่ยนของนะครับผมกลับมาซื้อใหม่ซื้อเพิ่มครับผมขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมนะครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ FC ชัยประสิทธิ์ YouTube Channel ช่องชัยประสิทธิ์ ครับผมขอบคุณเนาะมาเบิ่งกล้องติดรถยนต์ในเจ้า D-Max ปี 2000 D-Max กติได้ทุกรุ่นละครับผมเนาะส่วนตัวนี้ก็ ขอบคุณลูกค้าหลายๆครับ เห็นรีวิวแล้วก็ตามมาเนาะงานของทางร้านเฮาเป็นยังไงเนาะติดตั้งไว้มองใด นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่แบบที่จุดบุหรี่นะครับผมใช้แบบที่จุดบุหรี่เนาะไม่ได้ ซื้อ option เพิ่มนะครับก็เสียบที่จุดบุหรี่ให้แต่ว่าการที่เราเสียบที่จุดบุหรี่เราก็จะเก็บสายให้เรียบร้อยเด้อเก็บให้เรียบร้อยเก็บให้ดีนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ไล่สายมาเรื่อยๆนะครับไล่จาก ที่จุดบุหรี่นะครับพอไล่มาไล่มาแล้วก็มาลงตรงนี้ นะครับแล้วก็ไล่ลงมา ตามขอบบันไดรถนะครับแล้วก็มาออกตรงนี้นะครับ ออกตรงพลาสติกหลังแคปแล้วก็ร้อยเข้าไปในคัสซีนะฮะตัวกล้องหลังก็จะไปอยู่ตรงป้ายทะเบียน นะครับ ความเรียบร้อยเพดานก็เก็บให้แบบนี้นะครับตัวกล้องตัวนี้จะเป็นตัว K02 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว K02 ครับผม อ่ะกุญแจนะจะเปิดกล้อง อ๋ออาจารย์ก่อนก็ได้ ครับผมต่อครับ ตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดตั้งไว้แบบนี้นะครับ มีหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอก็จะใหญ่ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันแบบบันทึกหน้าหลังนะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีไฟถอยให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับเน้นการติดตั้งที่ ใส่ใจหน่อยก็หาช่างซื้อไปก็ถ้าเราจะติดเองก็ทำได้ครับไม่ยาก นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะฮะแต่ถ้า อยากใช้บริการก็เข้ามานะครับ ส่วนใครจะเอาทำไปทำตามหรือไม่ทำตามก็ผมลงรีวิวให้แล้ววิธีการไล่สายเวลาติดตั้งเวลาเก็บงานนะครับก็เอาไปทำตามได้แต่ว่าทุกคนก็มีหลักของตัวเองมีวิธีมีขั้นตอนการทำของตัวเองทุกคนนะครับก็เลือกเอาว่าเราจะทำแบบไหนเราถนัดแบบไหนเราเหมาะแบบไหนนะครับ ส่วนกล้องของทางร้านเราเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายเกรดเริ่มต้นที่ 1,700 บาทถึง 20,000 นะครับ ก็มีไอโรสนะครับ ไอโรสเราก็จำหน่ายเพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงเป็นตัวแทนจำหน่ายถูกต้องนะครับไม่ได้ซื้อมาแล้วเอามาขายแต่ว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเลยสำหรับตัวกล้องไอโรสนะครับมีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ TR7 X10 X9 X5 นะครับ X11 FX2 นะครับเราเลือกแต่ตัวเด็ดๆมาให้คุณลูกค้าโดยเฉพาะนะครับตอนนี้เราก็ กำลัง นี่อยู่ปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟก็ใครถนัดแบบไหนก็ทำนะครับแต่ทางร้านเราทำแบบนี้นะครับ ช่างเรากำลังปอกอยู่ นะครับ เอาคือเสียบเข้าไปยังสันไอ
กันหลุดกันกระชาก
กันกระชาก
พันซื้อไม่อยู่
อ๋อ
มันต้องผ่ากลาง
ผ่ากลางแล้วก็สอดสายไฟเข้าไป ผ่า เนี่ยครับเราปอกสายไฟเสร็จถ้าเห็นบ่เห็นดอกปอกสายไฟเสร็จแล้วก็เอาคัตเตอร์ครับผมจิ้มผ่ากลางเนาะ จิ้มผ่ากลางแล้วก็ สอดสายไฟเข้าไปแล้วก็พันบางทีเราเอาไปพันเฉยๆบางทีมันไม่อยู่ครับผม นะฮะมันไม่อยู่ก็ ใช้วิธีนี้ก็ รัดกุมดี safety ดีนะฮะเสร็จแล้วแล้วก็พอเราพันเสร็จก็จะเอาตัวเทปพันสายไฟพันแล้วก็หุ้มด้วยฉนวนกันร้อนอีกทีหนึ่ง นะครับหุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่สายไฟมาแล้วนี่ เอามา นี่ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแล้วครับ สายไฟ เอาสายกล้องก็ขึ้นมานำ <laughs> นี่ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ นะ ผมช่วยจับแล้วกัน คุณนิเวศมิว X ไอรถ X11 เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมรีบโทรกลับเลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วรีบโทรกลับเลยครับ นี่ อ๋อผ่าเข้าไปเสียบเข้าไป ผ่ากลางเสร็จปุ๊บแล้วก็พอเราผ่าตรงสายไฟตรงกลางเสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็พันนะครับ เดี๋ยวเราจะหุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนอีกทีหนึ่งสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์อยู่นะครับ กล้องติดรถยนต์นะครับ พร้อมบริการติดตั้งไม่ต้องมาเสียค่าแรงติดตั้งโอ้งามดีแหละเนี่ยครับตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องสวยงามมากเลนส์หน้า170ใหญ่มากนะครับผม เลนส์หน้า170องศากล้องหลัง140องศานะครับผมก็บันทึกได้เลยนะครับถ้าเป็นกล้องพวกนี้จะไม่มีบันทึกตอนจอดนะครับ ต้องบอกลูกค้าก่อน กล้องแบบนี้ไม่มีบันทึกตอนจอดนะครับ ก็ท่านใดที่กำลังมองหากล้องติดรถยนต์ก็กราบเรียนเชิญนะครับผม โทรมาสอบถามกันได้ครับ 0626691928 021988179 ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ กล้องหน้าจะเป็นจอใหญ่เนาะกล้องส่วนกล้องหลังจะเป็นจอเล็กๆอยู่ข้างหลัง อยู่มุมขวามือเนาะถ้าเราเข้าเกียร์ถอย เอามันคือเข่าอะไรมันต้องกดลงบ่หรือว่ายกขึ้น นี่พอเราเข้าเกียร์ถอย มันก็จะเป็นกล้องหลังถอยหลังให้เราอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ตัวรุ่น LK02 เนาะลูกค้าเนาะ